สวัสดีครับ ผมผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์คลื่นความถี่ของตำรวจนะฮะและก็ของหน่วยงานของทหารนะฮะที่มีคนแอบเอามาใช้งานนะฮะในการใช้คลื่นความถี่ต่ำตั้งแต่1ถึง500 เฮิรตซ์หรือ1ถึง500 กิกะเฮิรตซ์นะฮะซึ่งเป็นคลื่นความถี่ผสมคลื่นวิทยุนะฮะโดยมีการอาจจะมีการใช้เครื่อง RNM นะฮะควบคุมระยะไกลนะฮะซึ่งมีเหยื่อในประเทศไทยตกเป็นเหยื่อนับล้านคนครับ ตกเป็นเหยื่อนับล้านคนนะฮะสามารถไป search ดูได้ฮะตาม Google ต่างๆ V2K Mind Control นะฮะเราสามารถหาข้อมูลได้ครับแต่ประเทศไทยยังมีการปกปิดและปิดบังกันอยู่นะฮะถ้าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ในแนวทางการสืบสวนของกรมตำรวจ สิ่งที่ผ่านมามันมีการเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะสิ่งที่ผมเห็นนะฮะเหมือนกับเป็นการเอาอุปกรณ์ตัวเนี้ยไปจับยาเสพติดไปรีดยาเสพติดและคุณเอายาเสพติดบางส่วนนั้นไปขายให้กับสายของคุณนะฮะหรือให้คนที่คิดว่าอยากจะขายยาแล้วก็ให้เอายาตัวเนี้ยไปขายนะฮะแล้วก็มีการดึงคนเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กันนะฮะคือกลไกมันเหมือนกับว่าจับยาเสพติดแล้วเอายาเสพติดบางส่วนนั้นเข้าพนักงานสอบสวนยาเสพติดบางส่วนนั้นเอาไปให้อีกคนหนึ่งขายจำหน่ายพอถึงเวลาก็เอาผลประโยชน์กันในกรมตำรวจนะผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้กลัวตายครับและเป็นการเอาข้อมูลของประชาชนนั้นไปขายกับนายทุนและคุณก็แบล็กเมย์นายทุนทีหลังนะฮะโดยการเอาตำรวจอีกชุดหนึ่งนั้นไปจับนายทุนนะเหมือนเว็บบาคาร่าบาคาร่าต้องมีคนคุ้มครองใช่ไหมฮะบาคาร่ามีคนคุ้มครองแต่คนที่ขายข้อมูลให้คุณแต่มันเอาตำรวจอีกชุดหนึ่งนั้นไปจับคุณไปจับนายทุนและมีการวางกลเกมกลไกนั้นสลับซับซ้อนในการวางโปรแกรมทับนะฮะในการวางโปรแกรมทับมือถือและมีการโกงเงินของเว็บการพนันนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะการกลโกงการโกงกินของอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะการจับยาการรีดยาและคุณเอายาเสพติดนั้นไปขายตัวเองและพยายามที่จะกำจัดเสี้ยนหนามหลายๆอย่างนั้นออกไปผมไม่ได้แตะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและมีการใช้อุปกรณ์ตัวนี้และมีการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการหมิ่นเบื้องสูงนะฮะหาว่าเบื้องสูงเป็นคนทำหาว่าเบื้องสูงกระทำนะฮะทั้งที่แล้วเป็นกรมตำรวจต้องมีการตรวจสอบและมีการปฏิรูปครับสวัสดีครับ